สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FactoriPro Podcast ครับผม พื้นที่ที่เราจะมานั่งคุยกันสบายๆ แต่ได้ความรู้เรื่องโรงงานแบบเข้มๆ กลับไปใช้หน้างานได้จริง กับผมโปรจาก FactoriPro ครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมค่าไฟของโรงงานมันสูงจัง ทำไมคอมเพรสเซอร์หรือปั๊มลมของเราต้องทำงานแทบจะตลอดเวลา ทั้งๆที่บางช่วงก็ไม่ได้มีคนใช้ลมเยอะ หรือปัญหาคลาสสิก ทำไมแรงดันลมที่ปลายสายมันชอบตก เครื่องจักรทำงานไม่มีแรง คำตอบของปัญหาเหล่านี้นะครับ ส่วนใหญ่มันไม่ได้อยู่ที่ปั๊มลมของเราครับ แต่มันอยู่ที่ลมที่รั่วไหลทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน เสียงฟีฟีที่คุณอาจจะเคยได้ยินแว่วๆตามสายการผลิต นั่นไม่ใช่แค่เสียงลมนะครับ แต่มันคือเสียงของเงินค่าไฟฟ้าของคุณที่กำลังระเหยหายไปในอากาศ มีการประเมินว่าโรงงานอุตสาหกรรมโดยเฉลี่ย สูญเสียลมที่ผลิตไปกับรอยรั่วมากถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้เราจะมาเป็นนักสืบ ตามล่าตัวการเผาเงินกันในหัวข้อ ลมตก แรงดันหาย สาม จุดรั่วซึมในระบบลมอัดที่คุณมองข้าม และวิธีหาแบบง่ายๆ ก่อนที่เราจะไปตามล่า เราต้องรู้ก่อนว่าผู้ร้ายมันชอบไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนครับ จากประสบการณ์ของผม มันมี สาม จุดหลักๆ ที่เป็นแหล่งรวมรอยรั่วเลยครับ จุดต้องสงสัยที่ หนึ่ง คือ ข้อต่อและจุดเชื่อมต่อ หรือ fittings and connections นี่คือผู้ต้องหาอันดับหนึ่งเลยครับ ทุกๆ จุดที่มีการเชื่อมต่อ ไม่ว่าจะเป็นข้อต่อเกลียว ข้อต่อแบบสุมเร็ว หรือจุดที่สายลมต่อเข้ากับวาล์วคือจุดเสี่ยงทั้งหมด สาเหตุเนี่ยอาจจะเกิดจากการขันเกลียวที่ไม่แน่นพอ ซีลยางหรือเทปพันเกลียวที่เสื่อมสภาพ หรือการสั่นสะเทือนของเครื่องจักรที่ทำให้ข้อต่อค่อยๆ คลายตัวลงทีละนิดทีละนิดนะครับ จุดนี้อันตรายที่สุดเพราะมันมีจำนวนมากทั่วทั้งโรงงาน รั่วจุดละนิดจุดละหน่อย แต่พอมารวมกันแล้ว มหาศาลครับ จุดต้องสงสัยที่ สอง คือ สายลมและท่อยาง โดยเฉพาะสายลมที่ต้องเคลื่อนที่ไปมาตลอดเวลา เช่น สายลมที่ต่อเข้ากับปืนลม หรือเครื่องมือลมต่างๆ สาเหตุเนี่ย การเสียดสีกับพื้น การถูกของมีคมบาด การพับงอจนเป็นรอย หรือการเสื่อมสภาพจากความร้อนและแสงแดดทำให้เกิดเป็นรูรั่วตามมดเล็กๆ ที่มองด้วยตาเปล่าแทบไม่เห็น แต่ลมสามารถรั่วออกได้ตลอดเวลานะครับ ลองไปดูสายลมที่ใช้มานานๆนะครับ สภาพมันอาจจะดูดี แต่พอมีแรงดันเข้าไปเนี่ย มันอาจจะมีรอยรั่วซึมเล็ก ๆ เต็มไปหมดเลย จุดต้องสงสัยที่ สาม คือ ตัวอุปกรณ์เอง หรือ the equipment itself นี่คือจุดที่คนมักจะลืมไปเลยนะครับ เรามักจะมองหาแค่รอยรั่วตามท่อ แต่ลืมไปว่าตัวโซลินอยด์วาล์วหรือกระบอกลมเองก็รั่วได้ครับ สาเหตุเนี่ยซีลยางหรือโอลิงภายในวาล์วและกระบอกลม มันมีการเสื่อมสภาพตามการใช้งานครับ พอซีลมันแข็งตัวหรือฉีกขาด ก็จะเกิดการรั่วภายใน ลมจะสามารถรั่วข้ามฝั่งจากฝั่งแรงดันสูง ไปฝั่งแรงดันต่ำได้ โดยที่เราไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย แต่เครื่องจักรจะทำงานช้าลงหรือไม่มีแรง เพราะแรงดันที่ควรจะไปดันลูกสูบมันรั่วหนีไปหมดแล้ว แล้วเราจะเป็นนักสืบตามหารอยรั่วเหล่านี้ได้อย่างไร ผมมีวิธีง่าย ๆ ที่ใครก็ทำได้ไปจนถึงวิธีแบบมืออาชีพนะครับ วิธีที่ หนึ่ง เป็นนักสืบหูทิพย์ครับ ใช้หูฟัง ง่ายที่สุดเลยครับ เลือกเวลาที่โรงงานเงียบที่สุด เช่น ช่วงพักกลางวันหรือหลังเลิกงาน ที่ไม่มีเสียงเครื่องจักรอื่นรบกวน แล้วก็เดินไปตามแนวท่อลม แล้วก็ฟังครับ คุณจะได้ยินเสียงฟีฟีที่ซ่อนอยู่ ชัดเจนขึ้นมากๆ วิธีที่ สอง เป็นนักสืบสายฟองครับ ใช้น้ำสบู่ นี่คือวิธีคลาสสิกทางงานแพทย์เลยนะครับ ผสมน้ำสบู่หรือน้ำยาล้างจานให้เกิดฟองพอประมาณ แล้วก็เอาไปทาหรือพ่นใส่บริเวณข้อต่อที่สงสัย ถ้ามันรั่ว คุณจะเห็นฟองอากาศผุดขึ้นมาทันที นี่แหละครับ เจอแล้ว วิธีที่ สามสำหรับมือโปร เป็นนักสืบคลื่นเสียงครับ ใช้ Ultrasonic Leak Detector นี่คือเครื่องมือไฮเทคครับ มันเป็นเหมือนปืนที่สามารถฟังเสียงลมรั่วในย่านความถี่สูง หรืออัลตราซาวด์ซึ่งหูมนุษย์เนี่ยไม่ได้ยิน ได้ทำให้มันสามารถหาจุดรั่วได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมาก แม้จะอยู่ในที่ที่มีเสียงดังรบกวนก็ตามนะครับ การลงทุนเวลาเดินสำรวจ และอุดรอยรั่วเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมง อาจจะช่วยให้คุณประหยัดค่าไฟได้หลายพันหรือหลายหมื่นบาทต่อเดือน และยังช่วยให้แรงดันลมในระบบของคุณกลับมาเสถียรทำให้เครื่องจักรทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอีกด้วยนะครับ มันคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดอย่างหนึ่ง ที่คุณสามารถทำได้ในโรงงานเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ผมโปรจาก FactoriPro ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ